คนเขียนแล้วพวกอา
ก็ตอนที่อัดคลิปน่ะคือเราเรายังไม่ได้เอาเสียงเพลงอื่นมาใส่ไง พอคลิปมันเดินปุ๊บมันก็จะเป็นเสียงที่เราคุยแหละ อันอันนี้
อืมน่ะคอยปึก location คืออีหยังโอ้ยแผนที่ประเทศไทยนี่แหละ
อะไรโอ้ย เขาฟอร์มไปสละ
โอ้ย มันจะมันจะมันจะล็อก
เธอนั่นแหละไม่ทันบ่าวมันรู้อยู่แล้ว
มันจะนิ้วล็อกไงเนี่ยถือไปเนี่ยเนี่ย
<laughs> บ่าวมันรู้ทันอยู่แล้วแหละก็แซวเธอเฉยหรอก เออหัวระดับบ่าวแล้วธรรมดา
มีเบอร์โทรน้องบ่าวจักแล้ว มีเบอร์โทรพระพิรุณไหม
ครับ
จะโทรไปถามว่าพระพิรุณจะมาตกตอนไหน พี่ลินตกงานเนี่ยไม่มีงานทำ
มีวัดสวยๆไหนจะพา ไปถ่ายคลิปไหม
พาไปโอ้
ไปได้สัก
ไม่รู้จักพระพิรุณรู้จักแต่พระราหู
หกเจ็ดช็อตก็ยังดี <laughs> อันนั้นน่ะอมจันทร์ โอ้โห โอ้บ่าวนี่จะเล่นของดำเลยนะบ่าว
อากาศร้อนจัด ร้อนจริงอ่ะดูแดดดิน่ะ
ราหูในของดำเลยนะ
ต้องไอ ไอ
นี่ไง ร้านกาแฟเช็คอินนี่
โอ้ยจะไปแวะทำไมล่ะก็เราซื้อกาแฟแล้วแล้วเราไม่ได้ซื้อกาแฟเขาเราไปแล้วก็
เขาไปถ่ายรูปเฉยกันไม่ได้ใช่ไหม
ซื้อ เอากาแฟแก้วกาแฟนี้ไปนั่งถ่ายรูปเหรอ
<laughs>
น้องบ่าวเนี่ยปลูกเงินปลูกเงินมามา
แต่ถ้าปลูกเงินเนี่ยเราเข้าไปถ่ายรูปได้นะเนี่ยเราเข้าบ่อยจนรู้จักกันแหละ
มีแหนมเนืองด้วย
นี่เขาตกแต่งช่วงสงกรานต์สะอาด สวยงาม นี่ร้านใหม่ร้านใหม่ นี่
เขากำลังปรับปรุง
เออทานตะวันเลย สวยสวยสวย วิวทุ่งนาบรรยากาศมันได้ไง ใครเขาก็มีทุนเขาก็อยากมาเปิดแล้ว รถมันวิ่งเยอะ
เอาก็เทพสามฤดูไงพี่ตุ้ย
อ๋ออ๋อ
ฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน
<laughs> เออหนังเรียกถามให้ดูเออใช่
เป็นไปทั่วแล้วน้องบ่าวเอ้ย
<laughs>
คูณนู่นน่ะเห็นไหมน่ะดอกคูณน่ะอือ ช่วงนี้ดอกคูณงามสะพรั่งเลย
นี่ ตรงนี้ที่เขาประกาศมาเช้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงตรงทางโค้งบ้านคลอง
ประกาศว่า
ที่เขาจะเอาตลาดมาลงเป็นถนน อ่าของโอท็อปของเอาของแบบคล้ายๆกับแถวน้องกี่เอามาขายอ่ะข้างทางอ่ะ เป็นข้าวเป็นของ
ตาลายไหมคะ สวัสดีค่ะ ไทยบ้านเลี้ยงเป็ด
สวัสดีจ้าคุณพี่สาว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ข่อยก็เมื่อยแขนได้ข่อย
สวัสดีจ้า คุณพี่แนน
ไปได้อยู่
พี่แนนไปไหนวันนี้ พี่แนนทำอะไรอยู่หยุดไหมสงกรานต์ได้ขึ้นไปบนเขาบ่วันนั้นถามเจ้าว่าบ่ทันได้ขึ้นไป ยังไม่ใช่ฤดูขึ้นเขาเนาะถนนหมายเลขสอง
กระท่อมพินแคน
อ๋อพี่กระท่อม สวัสดีครับ สวัสดีพี่กระท่อมครับนะครับผม วันนี้ดีดพิณจีบสาวหรือยังพี่แซวพี่กระท่อมก่อนนะครับ ช่องปังมากนะครับผมมาดีดพิณจีบสาวนะครับ ช่องโตเร็ว สุดยอดเลยพี่กระท่อม พี่กระท่อมแต่งเพลงให้ผมสักเพลงดิเอาเสียงพิณแต่งเพลงให้ผมสักเพลงดิ
ปิดเทอมแล้วค่ะอยู่บ้านพี่แนนบอก
ติ้งนิ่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 ง อ๋อพี่แดนเลี้ยงแต่เป็ดอยู่บ้านใช่ไหม
ช่วงนี้ไปไหนเจอแต่สาวแนนคุณกระท่อมพูดจ้ะ
นานนะ
ไปไหนคะบ่าวตุ้ย พี่แนนถาม
มาจากอำเภอโชคชัยจ้า เดินทางอยู่ถนนหมายเลขสองสี่จ้า ไปทำธุระทางวัดครับ ไปทำธุระทางวัดที่จะบวชเณรพระฤดูร้อนนะขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
ไม่ต้องดีดพิณก็เจอแล้วครับสาวแนน
แน่นอนแท้พี่ก็ต้องแก้วเลย
เลิฟหกครับ จากบ่าวลาววิถีชนบท
<laughs> อ๋อ นี่ไงอีกช่องหนึ่งของน้องบ่าวที่เขาเอาเพิ่งเอาขึ้นไลฟ์อ๋อ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
กดกดให้ด้วย
กระท่อมจ๋าจากพี่แนน
อ่า สุดยอดเลย